สวัสดีครับผม โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผมวันนี้อยู่กับชุด Mio นะครับ ชุดนี้นะครับผมเป็นลูกห้าเจ็ดนะครับผมชักเดิมตีปอกหนาบ่าใหญ่ใส่แข้งเดิม นะครับก็ คว้านขัดให้เรียบร้อยนะครับผม หลบวาล์วปาดกระโปรงลูกให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นเสื้อนะครับ มาดูชุดฝาสูบกันบ้างครับ ชุดฝาสูบก็นะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ เป็นสเต็ปวาล์ว อ่าเขาเรียกว่าวาล์ว smash เหรอ ขนาดยี่สิบห้า ยี่สิบสองนะครับวาล์วสเต็ปอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่อันนี้เป็นวาล์วอย่างดีนะครับผม วาล์วอย่างดีอย่างหนาเลยนะครับเอามาหลี่ใบให้นะครับผมนี่ครับแกนห้ามิลนะครับชุบแข็งให้เรียบร้อยแล้ว นะครับวิ่งไปไม่ต้องกลัวท้ายวาล์วบานนะครับผม ส่วนในเรื่องของเบ้าฝานะครับ ก็ ขุดให้นิดหน่อยนะครับผมนี่ครับ taper อยู่เยอะนะครับผมเพราะว่ารถชักเดิมหัวเรียบเนี่ย เดี๋ยวจะเรียกกำลังอัดไม่มานะครับผม มาดูทางด้านนี้นะครับ ก็อุดให้เรียบร้อยนะครับผมลูกค้า นะครับเป็นรูบำบัดนะครับที่มาจากนะครับรูนี้นะครับ เห็นไหม รูนี้นะครับเป็นรูไอเสียนะครับรูบำบัดนะครับไม่ต้องใช้แล้วนะครับเราเชื่อมอุดให้เลย นะครับเกลียวเทียนย้ายนะครับปกติเป็นเกลียวสั้นนะครับผมเบอร์หกนะครับเบอร์เจ็ดย้ายเป็น ซี อาร์ แปด Sonic นะครับใส่ได้สบายเลยนะครับเกลียวยาวก็ขันได้ ค่อนข้างแน่นกว่าแล้วก็เกลียวเยอะกว่าจะรูดช้ากว่านะครับอันนี้นะครับเราก็เปิดฝาให้ลูกค้าเลยนะครับลูกค้าเปิด อ่าขี้เกียจเปิดนะครับก็ให้เราเปิดฝาให้ด้วย ก็จัดให้ได้นะครับก็เหลือเกียร์แคมให้อีกหน่อยนึงก็ส่งกลับได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูการเปิดฝาครับผม อันนี้เปิดไปพักใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเก็บงาน เก็บงานฝาให้นะครับผมนี่ครับ ขอบตรงนี้เราก็เก็บให้พอดีกับบ่าวาล์วเลยนะครับสังเกตว่ามองดูมันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ทางออกนะครับก็สำคัญนะครับเป็นรู port ไอ ดี ไอเสียนะครับผม ก็ ถ้ารูเล็กมันก็จะร้อนนะครับถ้ารูใหญ่มันก็จะ ไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ใหญ่ทั้งหมดนะครับใหญ่แค่ทางออกตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไล่ออกไปนะครับให้เท่ากันนะครับเนี่ยครับ ตามขอบนี้เก็บให้หมดเลยครับ นะครับ ทางโค้งทางออกนะครับ ใครนะครับทำฝาสูบมาแล้วเชื่อมพอกมาเยอะ ไม่มีเวลาเปิดไม่มีเวลาแยงก็ส่งมาให้เราแยงได้นะครับทางร้านก็รับแยงฝาสูบอยู่นะครับผม ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ราคาแตกต่างกันไปนะครับตามที่เชื่อมพอกมานะครับ จะเอาขนาดเท่าไหร่ก็สั่งได้นะครับ อันนี้ก็รูออกนะครับ ไล่ให้หมดเลยครับนี่ครับ ไล่จากล่างขึ้นมาบนเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็เก็บคร่าวๆนะครับ ในเรื่องของเบ้าฝานะครับ ตรงนี้นะครับเรายังไม่แตะนะครับให้ลูกค้าไปไล่ง่ายๆก็คือ ถ้ารถมันแก๊กมันแน่นไปนะครับหนุนประเก็นเอาหนึ่งแผ่นนะครับใส่ทองแดงก็ได้นะครับตอนแรกอาจจะประกอบไม่ใส่ประเก็นก็ได้หรือว่าจะหนุนตีนเสื้อก็ได้นะครับอ่าหนุนไปถ้ากำลังอัดมันไม่พอนะครับผมก็ชักประเก็นตีนเสื้อออกนะครับหรือว่า ถ้ามันแน่นเกินนะครับก็ไปควักเอาก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับรถลูกค้านะครับก็ อ่าเป็นชักเดิมนะครับผมจะไล่น้ำมันบางน้ำมันหนาก็ยังไม่รู้ครับก็ ยังทำไม่ค่อยจะ อ่ายังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการในนี่นะครับ การไล่การเซตนะครับผมยังไม่รู้ว่าลูกค้าใช้เม็ดเท่าไหร่คาบูอะไรท่ออะไรกล่องไฟอะไรนะครับ ก็จะทำแบบ ยืนกลางๆมาให้ก่อนนะครับผมอ่าต่อไปก็เก็บรูไอดีต่อครับ ไอดียังไม่ได้เก็บนะครับ เก็บรูไอเสียไปแล้วนะครับ ไอดีใช้ดอก ใช้ดอกใหญ่เปิดไว้เฉยๆนะครับ อ่าแล้วก็ มากอเก็บนะครับผม ไอดีตัวนี้นะครับจะขนาดอยู่ที่ประมาณเกือบกับใบวาล์วนี่แหละครับนะครับใบวาล์วเข้าได้นะครับผมเนี่ย ประมาณนี้ครับ ใบวาล์วไอเสียนะครับไม่ใช่ใบวาล์วไอดี นะครับใบวาล์วของไอเสียนะครับผมเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเอาใบวาล์วไอดีเข้าได้เนี่ยมันจะใหญ่เกินนะครับนี่เราเอาใบวาล์วไอเสียมาใส่รูไอดีเลยนะครับแล้วก็เปิดไปนะครับหลักการคร่าวๆของมันนะครับจะได้ไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะครับก็สนใจส่งมาทำได้นะครับผม งานฝาสูบนะครับตัวนี้เชื่อมข้างให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ ย้ายย้ายย้ายหลอดตรงเยื้องศูนย์นะครับซ่อมเกลียวหัวเทียนเชื่อมพอกข้างนะครับยืดข้อเหวี่ยงครอบถ่วงอัดก้านสูบตีปอกส่งมาได้ครับรับทุกรุ่นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ